It's not a game, it's a rich thing.
สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ตอนนี้ร้อนมาก แต่เพื่อทุกคนนะครับ ก่อนผมมาทำ YouTube นะ ผมขาวจั่วเลย ตอนนี้ดำปิดปีเลยครับ เพราะอะไร มารีวิวให้พี่ๆนะครับ รีวิวรถกลางแดด ตอนนี้ที่แดดอยู่ตรงนี้ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวรถ ต้องบอกกันว่าเป็นรถที่พี่ๆทุกท่านถามมาเยอะมากนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตแล้ว compare ให้ดู วันนี้ผมเอารถ Mercedes-Benz S-Class นะครับ S280 นะครับ เป็นตัว W220 เป็นตัว S-Class ตัวนี้นะครับเป็น S280 ตัวนี้ไม่ใช่ตัว L แต่เป็นปี 2002 ทั้งคู่ วันนี้ผมเอามาให้ส่องดู 2 คัน 2 สไตล์เลย ว่าจะซ้ายมือผมคือน้องทองกับขวามือคือน้องบอลน้องเงินนะครับ น้องเงินกับน้องทองดีกว่า ว่าสไตล์แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน วันนี้เอาน้องเงินน้องทองมารีวิวให้ดูทั้งคู่แบบละเอียด เพราะทุกคนอยากรู้ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวสเปคทุกอย่างนะครับ แต่รีวิวออปชันให้ดูดีกว่า ว่าสภาพออปชันเป็นยังไง 2 คันนี้นะครับเป็น S280 นะครับทั้งคู่เป็นเครื่องเบนซินขนาด 2,800 ซีซีนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะ ให้แรงม้าประมาณ 201 แรงม้า0ถึง100 ประมาณ 9.7 วิ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันประมาณบวกลบ 10 กิโลเมตรต่อลิตร ทั้ง 2 คัน เป็นรถที่ออปชั่นคล้ายๆกัน แล้วแต่คนชอบแล้วแต่สีเลยทั้ง 2 คันนะครับ ปี 02 ทั้งคู่นะครับ และทั้ง 2 คันไมล์170,000กว่าทั้งคู่นะครับ แต่ออปชั่นอย่างนี้ มุมขวานะครับ ออปชั่นเดิมเดิมความหมายคือ มีช่วงล่างถุงลม แล้วก็ประตูดูดนะ ใช้ได้ปกติเลย สภาพภายในเป็นสีเทานะครับ ส่วนมุมซ้ายเนี่ย คันนี้นะครับ มีการเปลี่ยนช่วงล่างตัดระบบถุงลมออกนะครับ เปลี่ยนเป็นโช้คธรรมดา เพื่อการดูแลรักษาในระยะยาวจะค่อนข้างง่าย อย่างที่ 2 คือรถคันนี้มีตู้เย็นและซันรูฟ แล้วแต่คุณชอบเลยว่าคุณชอบแบบไหน ถ้าชอบเดิมผมแนะนำน้องเงินครับ น้องเงินถุงลมใช้ได้ปกติทุกอย่าง ส่วนน้องทองเนี่ยมีซันรูฟแล้วก็มีตู้เย็น แต่น้องทองเนี่ยตัดระบบช่วงล่างถุงลมออกแล้วนะครับ มาดูขวามือก่อน เดี๋ยวให้ดูสภาพนะครับ ไฟข้างหน้า สภาพโอเคเลย ตัวรถนะครับทำสีมาค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีชนหนัก เปิดสภาพเครื่องให้ดู ได้ยินเสียงฟรีเมื่อกี้นะครับคือเสียงถุงลมเลยวิธีการก็เปิดขึ้นมานิดนึงเหมือนกันนะครับดึงข้างหน้าขึ้นมา คันนี้นะครับเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคันนี้ไม่ต้องกลัวมีปัญหาเรื่องเครื่องเกียร์นะครับ คันนี้มีการวางออยเกียร์มาเรียบร้อยแล้ว นะครับชุดออยเกียร์ตัวนี้เพื่อระบายลดอุณหภูมิของเครื่องและเกียร์นะครับ ทุกอย่างเดิมๆสภาพเดิมๆเลยนะครับ โอเคมาดูข้างๆนะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนแม็ก AMG มานะครับ ก็รู้มูลค่าอยู่แล้ว เป็นแม็กขอบ 19 นะครับ ยางใหม่ยางพอใช้ได้เอางี้ดีกว่าคิ้วทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับสีเดิมๆทุกอย่างเดิมๆเลยอุปกรณ์ที่เดี๋ยวผมให้ดู โช้คใช้ได้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู ให้น้องถ่ายตรงไอ้นี้ได้เลย จะเห็นนะครับว่ารถยกขึ้น เห็นใช่ไหมครับรถยกขึ้นเดี๋ยวผมปิดอีกทีนึง ตัวรถยกขึ้นนะครับตัวโช้คใช้ได้นะครับอย่างที่สองมาดูประตูนะครับตอนนี้รถสตาร์ทติด ประตูดูดนะครับ ประตูดูดครบ4บานนะครับ มาดูประตูนะครับ เอาไงผมปิดนี่ไป ประตูดูดครบนะครับมาดูข้างหลังครับ ข้างหลังครับไฟเป็นไฟ minor เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในนะครับสภาพเดิมๆเลยเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับกดตัวนี้จะมีปุ่มกุญแจนะกดเข้าไปเลย สภาพเดิมๆทุกอย่างนะครับ ข้างเดิมสีเดิมนะครับ โอเค ยางเดิมนะครับตัวนี้ไม่มีชนนะครับ ทุกอย่างเดิมๆสติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่ นะครับโอเค นะมาเช็คประตูอีกฝั่งสองฝั่งก็ได้นะครับ ประตูหน้านะครับ ปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าครับแล้วสภาพข้างในเป็นยังไงบ้าง โอเคครับกุญแจนะครับสตาร์ทรถน้องเงินก่อนนะ อย่างแรกนะครับสภาพทั้งสองคันเดิมๆหมดน้องเงินนะครับน้องเงินเนี่ยข้างในสีสวยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยคือเขาดูแลมาแล้ว ตัวหน้าปัดนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับหน้าปัดไม่มีหมอง นะครับ โอเคไหม multifunction ใช้ได้หมดนะครับกดทุกอย่างตรงนี้ได้หมดไมล์170,000นะครับ โอเค option นะครับเดี๋ยวผมกด option ดู ESP นะเปิดปิดใช้ได้นะครับกด option ตรงนี้ได้กดปิดได้นะครับ โช้คทำงานได้3ระดับนะครับ ตรงนี้กด อีกหนึ่งกดยกเลิกก็กดได้ที่อย่างนี้นะครับตัวนี้เมื่อกี้ที่ผมลองให้ดูนะครับถุงลม รถสูงขึ้นแล้วโอเคล็อกกดล็อกตรงนี้ได้นะครับอันนี้คือที่กดข้างหลังนะครับกด ใช้ได้นะครับอันนี้ตัวห้ามยกเนาะอันนี้ตัว park sensor นะครับอันนี้ก็ตัวม่านไฟฟ้า ม่านไฟฟ้าใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดให้ดู โอเค สภาพโดยรวมข้างในใหม่มากนะครับดูเลย กำมะหยี่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ ดูสภาพเบาะข้างหลังเดี๋ยวให้น้อง insert สภาพเบาะข้างหลังให้ดูนะครับ ดีทุกอย่างนะครับ สภาพเบาะนะครับปรับช่วงล่างได้นะครับปรับนี้ได้นะครับ ปรับหมอนขึ้นได้นะครับ โอเค ถอยหลังได้นะ โอเคครับ แอร์มีแอร์ข้างหลังนะครับ ใช้ได้ปกตินะทุกอย่างเหมือนปกตินะครับมีอันนี้จะปิดไม่ได้นิดนึงตามอายุงานของเขานะครับเดี๋ยวไปดูน้องทองกันนะครับไปมาดูน้องทองนะครับสภาพเดิมๆเหมือนกันครับไฟทั้งสองฝั่งนะครับส่องสว่างใช้ได้ปกติเดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับ ภายในก็เดิมๆนะครับ แต่คันนี้จะยังไม่มีออยเกียร์นะครับคันนั้นทำออยเกียร์มาแล้ว แต่ไม่มีปัญหาทั้งคู่นะครับลืมบอกว่าทั้งน้องเงินน้องทองเนี่ย มีบิลดูแลครบทั้งหมดแล้วนะครับน้องเงินนี่เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซ้ายมือก็เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาหมดแล้วนะครับน้ำมันเกียร์มีบิลให้ดูชุดใหญ่ครับเกือบ 50,000 เลยซ่อมมาหมดแล้วโอเคมาดูข้างๆกันดีกว่าคันนี้น้องทองจะเป็นยางขอบ 18 นะครับเป็นตัว 5 ก้านเหมือนกันนะไฟเลี้ยวข้างๆนะครับ ตัวนี้จริงๆมีตัว ปุ่มไอ้กดล็อกแต่ตัวมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจาก option มันเก่าแล้วนะประตูก็เป็นประตูดูดนะครับประตูดูดใช้ได้ ประตูดูดใช้ได้นะครับข้างหลังนะครับ ตัวนี้จริงๆเป็น S280 แต่เขาติดเป็น S500 นะครับ เราเปิดข้างหลังกัน ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เพิ่มเติมคือมีตู้เย็นขึ้นมานะครับ ข้างหลังก็เดิมๆอยู่นะครับ โอเคจะแจ้งเพิ่มเติมว่า โอเคประตูหลังก็ดูดเหมือนเดิมใช้ได้ปกติเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง อันนี้กุญแจนะครับเรามาสตาร์ทรถกัน โอเค ตัวนี้มันเปิดแอร์ออโต้อยู่แล้วตัวนี้เนี่ยภายในจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลออกน้ำตาลไม้อะครับตัวไม้ทั้งหมดก็เลยเป็นสีน้ำตาลนะครับเนื่องจากว่า S-Class เนี่ยออปชันแต่ละคนไม่เหมือนกันตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกนะครับปรับที่นั่งใช้ได้เหมือนกันเมมสำหรับระดับคันนั้นก็เมมได้นะครับกระจก เปิดออโต้ได้ทั้งหมดปรับตรงนี้ได้ไฟเหมือนกันทั้ง2อย่างเหมือนกันเลยนะครับคันนี้ไมล์172,000มีการซ่อมหน้าจอมาแล้วเหมือนกันแต่จุดต่างอย่างหนึ่งก็คือตรงกลางครับ คันนั้นจะเป็นอีกสีหนึ่งคันนี้จะเป็นสีไม้โอ๊กนะครับซึ่งก็แล้วแต่คนชอบดังนั้นพอเป็นไม้โอ๊กภายในจะเป็นไม้โอ๊กหมดเลยนะครับตัวนี้ระบบตรงกลางจะใช้ไม่ได้หมดเลยนะครับ ESP ตรงนี้กดได้นะครับแต่ระบบโช้คเนี่ยเขาตัดไปแล้วถุงลมเขาตัดหมดแล้วนะครับกดก็ยังไม่ขึ้นตัวนี้ล็อกก็คือปลดล็อกปกตินะครับไฟฉุกเฉิน ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันปกตินะครับใช้ได้ปกตินะครับ นะครับกดทีละอัน อันนี้ก็ park sensor นะครับอันนี้ม่านไฟฟ้านะครับมีการตัดระบบไปแล้วนะครับคันนี้ นะคันนี้ม่านไฟฟ้าใช้ไม่ได้นะครับคันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะบางอย่างที่ใช้ไม่ได้เขาตัดไปแล้วแล้วก็คันนี้อย่างที่2คือตัวนี้เป็นจอเดิมนะครับแล้วแต่คนชอบแต่จอเดิมอาจจะใช้งานลำบากได้เฉพาะ CD กับวิทยุนะครับแต่คันนู้นมีการเปลี่ยนจอมาใหม่ให้แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดวิทยุเปิดได้นะครับเปิดได้ปกติเลย เปิดมีเสียงวิทยุปกติเลยนะครับ ฟังวิทยุได้นะครับแต่จออาจจะหมดอายุของมันแล้วนะครับเพราะมันเนื่องจากมันเก่าแล้วเหมือนกันจริงๆมันติดนะครับแต่เรามองไม่เห็นนะแอร์ก็เหมือนกับปกตินะครับเกียร์เหมือนกันตัวนี้ตัว Push Start Engine ใช้ไม่ได้นะครับแต่มันเป็นออปชันเพิ่มขึ้นมาให้ คันนี้จะพิเศษคือจะมีครับหลังคาซันรูฟ จะเปิดซันรูฟได้ นะครับ โอเคแล้วแต่ชอบนะครับเพราะบางคนเนี่ยไม่ชอบซันรูฟก็เลือกน้องเงินเลยนะครับเพราะดูแลค่อนข้างง่ายภายในแล้วแต่ชอบเหมือนกันอันนี้จะค่อนข้างดูแล้วแต่คนชอบสไตล์ไม่เหมือนกันอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันทั้งสองอันนะครับฝั่งนู้นก็ใช้ได้ นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูเบาะข้างหลังกันว่าเป็นยังไงบ้าง เบาะข้างหลังนะครับ ปรับได้เหมือนกันนะครับอันนี้ปรับข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ เบาะข้างบนปรับคอได้นะครับปรับใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวแอร์ มีแอร์ปรับแยกเหมือนกับตรงนู้นได้เหมือนกันนะครับแอร์ใช้ได้เย็นเฉียบเลยนะแล้วก็ตรงนี้ครับที่วางก็ใช้ได้ปกติแต่ตัวนี้ที่เพิ่มเติมคือตู้เย็นนะครับ เปิดมาจะมีออปชันเป็นตู้เย็นนะครับซึ่งจริงๆตู้เย็นใช้ได้นะครับแต่ต้องแจ้งก่อนว่าความเย็นมันก็คือเย็นระดับหนึ่งนะครับก็คือรักษาความเย็นให้อาจจะยังไม่ได้เย็นฉ่ำแต่ถ้าขับไประดับหนึ่งความเย็นก็จะใช้ได้นะครับ แต่จะเอาอะไรมากครับ เพราะผมกำลังจะบอกว่ารถ 7 ล้านนะ ตอนนี้เหลือราคาแค่ 300,000 กว่าบาทเอง เดี๋ยวไปดูทั้ง 2 คันราคาเท่าไหร่ ครับผมได้รีวิว S-Class ทั้งน้องเงินกับน้องทองนะครับ วันนี้อย่างนี้ถ้าคนที่หา Mercedes-Benz S-Class ไว้ใช้งาน ผมมีให้คุณเลือก 2 ออปชันแล้วแต่คุณชอบเพราะสวยทั้งคู่ ขวามือของผมเป็น S-Class W220 S280 นะครับ เป็นตัวปี 02 เหมือนกัน ไมล์170,000เหมือนกัน ขวามือนะครับ ระบบช่วงล่างถุงลมนะครับ ใช้ได้ระบบเปิดปิดประตู 4 บานถุงลมใช้ได้ครับ เปิดประตูดูดใช้ได้เหมือนกัน ภายในทำมาใหม่หมดแล้วนะครับ เปลี่ยนจอเป็นจอ Android ใช้งานได้เครื่องเสียงดีเลยทำเครื่องเสียงมาแล้วด้วย วันนี้ขวามือของผมราคาเพียงแค่ 369,000 บาท ปี 02 เหมือนกัน ซ้ายมือสำหรับคนที่ชอบออปชั่นและชอบสีทองครับ เพิ่มเติมจากขวามือ เพิ่มเติมจากน้องเงินก็คือ คันนี้จะมีซันรูฟกับตู้เย็น คันนี้จะมีการตัดระบบช่วงล่างแล้วนะครับ เพื่อแล้วแต่คนชอบ ถ้าเป็นความนิ่มนวลช่วงล่างถุงลมอาจจะให้ความนิ่มนวล อันนี้ก็นิ่มนวลเหมือนกันแต่คนละแบบ ถ้าน้องทองเนี่ยราคา 390,000 บาทนะครับ ปีเดียวกัน ไมล์พอๆกัน ออปชั่นไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่คุณเลือกเลย ใครต้องการทั้ง 2 คันนี้ add ไลน์มาที่ @clickakar เติม S นะครับ @clickakar เติม S หรือสแกน QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ กด pause แล้วกดสแกนนะครับ เข้าไลน์แล้วกดสแกน หรือโทรมาที่ 099-096-6661 หรือ 061-745-6222 สุดท้ายครับ คุณคิดว่าถ้าความเท่น้องเงินหรือน้องทองใครเท่กว่ากัน ถ้าคิดว่าน้องเงินกด 1 ครับ น้องทองกด 2 สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ราคาบานาน่าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วร้อนมาก